ที่นี่เมืองไทย
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้ดูความครึกครื้นกันไปแล้วนะคะ เมื่อตอนต้นรายการและครั้งนี้ค่ะ จะมาได้ยิ้มหน้าบานอีกเพราะว่าเรามีสาวสวยที่จะแวะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ในการหน้าใสหน้าไบรท์แล้วก็ถ้าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าหน้าแบ๊วจริงๆสำหรับสาวคนนี้ พี่ลูกศรค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ั บ
สวัสดีค่ะ
จริงๆบอกว่าเราคุยกันก่อนเข้ารายการเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นความลับความลับของโลก <laughs> ซึ่ง
เรื่อง
ซึ่งจะบอกอายุไปเนี่ยหลายคนเนี่ยคงไม่เชื่อ
เออ
แล้วก็จะหาว่าเราเนี่ยคนวงการบันเทิงเนี่ยโกหก
อือฮึ
อืมแต่บอกได้นะคะ ไม่ถือเลย
อย่าไปบอกอายุดีกว่า
มาวัดมาถึงวันนี้ละ ยอมหมดทุกอย่างละ
จริงเหรอ
ไม่แต่ว่าใครที่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ย
เปิดหมดเปลือก
เออ
จะรู้ใช่อ่า
มันพอเดาได้อยู่แล้วค่ะ
พี่ต้นเขาไม่กล้าถาม เพราะว่าถ้าพี่ลูกศรบอกปุ๊บ อายุเขาจะโผล่ด้วย
จะโผล่ด้วยเพราะมาจากยุคใกล้ๆกัน
ก็แง่
ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม
อ๋อ
ต้นบอกไปไกลๆผมได้ไหม
แต่ตอนเนี้ยผมมาห่างแล้วเพราะว่าผิวนุ่งผิวหน้าอะไรเนี่ยเออ
อย่ามาพ่วง
เห็นไหมบอกแล้ว
มันมีอะไรวิธีการดูแลอะไรยังไงฮะพี่ลูกศร
หน้าใสหน้าใบหน้าแบ๊วมากอ่ะ
ค่ะคืออย่างนี้คือถ้าจำได้ไหมคะ
อืม
ครั้งที่แล้วเนี่ยพี่เคยมาแนะนำครั้งหนึ่งเรื่องของการดูแลผิวหน้า
จ้ะ
คือพี่
ค่ะ
believe ในเรื่องของสารสกัดที่เข้มข้น
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ต้องได้ประสิทธิภาพจริงๆ ก็คือพวก plant cell placenta
อ่าอ่า
ที่ทำมาจากรกพืชนะคะ
อ่าอ่า
ค่ะ
แต่ตัวนี้เนี่ยอยู่ในแบรนด์เดียวกันคือ ifeshup แต่ว่าเขาพัฒนามาอีก
ครับ
step หนึ่งอยู่ในรูปที่เรียกว่าเซรั่มไวน์แดง
เอาจอ
ฟังแล้วอย่าเพิ่งไปกระดกขวดกัน
ดื่ม
เมาไหมฮะอ่า
นะคะ อย่าเพิ่งไปแบบดอกภาษีเซอร์แบบได้เลยเนอะ
ดื่มเลย อ๋อ
ไวน์แดงเซรั่มนี่
ไวน์แดงเซรั่มแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นครีมไวน์แดงเหมือนกัน
ค่ะ เหรอ
เก๋ไก๋มากเลยอ่ะเป็นหน้าตาสีอย่างนี้
ขอดูขอดูไอ้ครีมไวน์แดงสีน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักมากแล้วกลิ่นดีมากนะคะ
อุ้ยจริงด้วย
อืมอืมอืม
คือหลายคนคงสงสัยแบบไวน์แดงทำไมไม่เอามาดื่มเอามาทาหน้าทำไม
จริง
อ่าฮะ
ลองสังเกตดูสมมุติว่าคุณผู้ชมลองเปิดวารสารสุขภาพหรือลอง
ๆหอมมาก
Google กันดู
ค่ะ
ครับ
จะเห็นว่าเขาแนะนำนะคะว่าให้ดื่มไวน์แดงวันละแก้ว
ค่ะ
อืม
สังเกตไหมคะเพราะในไวน์แดงเนี่ยมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง
ค่ะ
อ่าฮะ
มากๆ ซึ่งตัวนี้เขามีการสกัดมาแล้วก็เอาตัวเฉพาะที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยนะคะ มาเอาไว้ในนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออนุมูลอิสระคือต้นเหตุของสิวเอ่อของริ้วรอยเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยพอใช้ตัวนี้ปั๊บคุณผู้ชมจะสังเกตได้นะคะว่าสักพักหนึ่งประมาณสัก สองถึงสี่ อาทิตย์ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ริ้วรอยตรงไหนที่มีจุดเยอะๆริ้วรอยบางคนเนี่ยมีทั่วใบหน้าเลยนะคะเวลายิ้มปั๊บมันจะเป็นจิ๊ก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 อยู่ทั่วใบหน้า
อ่า อืมอืมอืม
ถ้าใครมีริ้วรอยเยอะละเลงไปทั่วใบหน้า แ
อื
ค่ะ
ต่ถ้าใครมีริ้วรอยเป็นจุดนะคะ
ม
ขอแนะนำทาไปใต้โหนกแก้มหรือบริเวณที่เป็นร่องน้ำหมากต่าง
หางต
อ๋อเห
ๆใช่
า อ่
รอ
ค่ะ มันจะค่อยๆคลายจะค่อยๆเห็นผลเลยว่ามันค่อยๆมีความแข็งแรงขึ้น
า
คือมันจะไม่เหมือนโบท็อกที่มันถ่างนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่เราจะรู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วแน่นขึ้น มันจะคลายริ้วรอยด้วยอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ เหรอ
อันนี้คือเรื่องของเซรั่มไวน์แดงนะคะ
ค่ะ
ครับ
ตัวที่สองตัวนี้มันจะมีสุดยอดสารสกัดรวมกันอยู่ถึงห้าชนิดนะคะ
อ่าฮะ
ตัวที่สองที่สำคัญมากคือ witch hazel เคยได้ยินคำนี้บ้างไหมคะ
วิทฮาเซล
เป็นพืชของแถบอเมริกาเหนือ
คือ
เราจะ
อันเนี้
ซึ่ง
บอกว่าเคยกินก็ไม่ได้นะ
ยเหรอไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยเหรอคะ
เป็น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 ตัวชื่อ witch hazel พี่ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวนี้ไหมนะคะ
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นพืชของแถบอเมริกาเหนือนะคะเป็นตัวนี้นี่แหละทาง
ค่ะ
อืม
ทีมงานบอกเป็นตัวนี้เลยเพราะไม่เคยเห็นหน้าตาต้นของมันจริง
อ๋อ
เออเคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นรูป
โอ้เหมือนดอกไม้เลย
ๆแต่ตัวนี้เนี่ยสำคัญมากนะคะคือใครที่มีปัญหาเรื่องพวก
ค่ะ
รูขุมขนกว้างๆเบิ่งมาหายใจแทนรูจมูกกันแล้วอย่าง
อ่า โอ้โ
โอ้
เงี้ยนะคะคือรูขุมขนคนเราเนี่ยเวลาไม่ดูแลผิวหน้าตัวเองนอนน้อยอายุมากขึ้นเนี่ยรูขุมขนมันจะถ่าง
ห ผิวอุดตันด้วยไง
อืม
<coughs> มันจะใหญ่
สิ่งสกปรกมันไปไปฝังตัวอยู่ไง
อ๋
ใช่ค่ะ
อืม
อเออ
แล้วการที่มีรูขุมขนกว้างเนี่ยจะบอกเลยว่ามันจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยไม่เด็ก หน้ามันจะดูหยาบหยาบ
ใช
อ๋อ
แต่
่
จริง
บางคนไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรหน้าเราจะดูไม่เด็กเพราะรูขุมขนเราใช่มันจะดูกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าใช้ตัวไอตัววิทาเซลเข้าไปเนี่ยรูขุมขนมันจะแน่นขึ้น
กล้าน มันดูกล้านอืม อ่า
ค่ะ
แล้วมันจะช่วยลดความมันของผิวและตัววิทาเซลตัวนี้เนี่ยนะคะมันจะมีฤทธิ์ในการต้านแบคทีเรียอ่อนๆด้วยเพราะฉะนั้นใครที่มีสิวต้องถูกใจจะสิววัยรุ่นสิวเด็กๆหรือสิวฮอร์โมนคือสี่สิบแล้วสิวพี่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่รอบปากไม่รู้ทำไมทาเข้าไปปุ๊บนะคะปกติอย่างสมมุติว่าขอโทษนะคะเวลาประจำเดือนจะมาเนี่ย
อืม เออ อ่าฮะ อ๋อ
สิวพี่ต้องมาเยือนละคือมันเป็นเรื่องแน่นอนคือรอนับวันได้มันต้องมาและระหว่างเดือนเนี่ยก็จะมาเป็นระยะระยะระยะอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ฮอร์โมนไง อืม อ่าฮะ
ทาตัวนี้เข้าไปเชื่อหรือไม่ว่าสิวหายไป
อ๋อ
คือมันมีวิตามินซีเข้มข้นมากและมันมีตัววิทาเซลที่ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียอ่อน
อืม ใช่ใช่
อ๋อไม่ต้องไปไปฉีดสิวไม่ต้องอะไรอย่างนี้เลย
ๆไม่ต้องไปฉีดไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องไปกดไม่
เหรอ
ทีเดียวเลย
ต้องเป็นอะไรให้เป็นแผลด้วย
ใช่ค่ะทีเดียวเลยใครที่ชอบมีสิววนเวียนขึ้นขอแนะนำให้ใช้บริเวณสิวขึ้นเยอะๆแล้วสิวจะดีขึ้นนะคะ
อืม อ่าฮะ
อันนี้คือเรื่องประโยชน์อันที่สอง
จ้ะ
อันที่สามคือเรื่องผิวกระจ่างใสใครที่มีปัญหาพวกหน้าหมองคล้ำ
เออ
อืม
อยู่ๆไปตอนสมัยเราวัยรุ่นหน้าถึงแม้จะผิวสองสีหรือถึงแม้จะผิวคล้ำหน่อยแต่หน้ามันจะไบรท์
คือเด็กอ่ะ
มันจะสดใส
เออ
อืมอืม
อือฮะ
แต่พอแก่ขึ้นอายุมากขึ้นเจอมลภาวะเนี่ยเหมือนของลงเรื่อยๆ เริ่มไม่รู้ทำไมหมองลงหมองลง
มีเริ่ม เริ่มมีองค์ฮะ
เออ
องค์เริ่มลงหมองลงแล้วจุดน้ำตาลนี่ไม่รู้จะมาทำไมเป็นเด็ก
โอ้จริงจริงอุ๊ย
เออ
ฝรั่งไปเลย
เริ่มเริ่มมีเหมือนกันค่ะพี่ลูกศร
ใช่ไหมคะ เก๋ยังดีเก๋เป็นคนผิวสองสีจะมาช้า
ค่ะ
พวกผู้หญิงผิวขาวเนี่ยข้อเสียนะคะคือผิวอ่อนแอกว่า
อืม ออกมาก่อนเลย
พวกจุดด่างดำจุดน้ำตาลฝ้ากระจะมาก่อนคนผิวสอง
อ๋อ จะเห็นเลยใช่ไหม
ก็
สี
โอ
คือองค์มาก่อน้ไงแล้วเดี๋ยวหอมอตามมาด้วย
อะไรอ่ะ
หอมอคือ
หมองไง
อ๋อ
อ๋อ
อ
อื
ื
มดูสิวัย
ม
อ๋อเทรนยุคนั้นเทรนยุคนั้นเราเลยไม่เข้าใจ
รุ่นวัยรุ่น ขอมอ นะไอ้พวกฝ้ากระนี่ตัวนี้ก็จัดการได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะจะบอกว่าเดี๋ยวจะให้ดูกราฟอันนึงซึ่งคุณผู้ชมจะงงมากคือใครที่เคยสัมผัสกับพวกผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องความขาวเนี่ยต้องรู้จักสารตัวนี้คือในสารสกัดที่เป็นลักษณะของพรีเมียมหรือเป็น
อืม
upscale หรือเป็นเกรด level A เนี่ยนะคะ
ครับ
จะต้องมีสารที่มีชื่อว่า alpha arbutin อยู่
อ่า
ลองดูที่แท่งสีเหลืองนะคะคือสารตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช้ในการผลัดเซลล์ผิวให้ขาวไม่ใช่แบบนั้นแต่มันจะไปทำงานโดยการไปยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินโดยตรงนะคะ
เออ
ค่ะ
จะเห็นว่าแท่งสีเหลืองเนี่ยเป็นตัวของ alpha arbutin
ครับ
เปรียบเทียบกับ
อือฮะ
kojic kojic นี่เป็นสารอีกชนิดหนึ่งที่มีการนิยมใช้กันแ
อ่า
อ่า
ค่ะ
ต่ก็ยังมีประสิทธิภาพสู้ไม่ได้
อ๋อเหรอ
อีกตัวหนึ่งคือ beta arbutin ส่วนอีกตัวหนึ่งคือไฮโดรควิโนนซึ่ง
ค่ะ
อ่า
แม้แต่
อุ้ย
อย.ห้ามแต่มันได้ผลในเรื่องขาวดีมากถูกไหมคะยังสู้ตัว
ใช่ ค่ะ
alpha arbutin ไม่ได้
โอ้โ
อ
เพราะฉะนั้นอันื
ห
ม
นี้เป็น ตัวยืนยันเลยว่าแท่งสีเหลืองเนี่ยนะคะ ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินได้ดีมาก
ซึ่งมันอยู่ในขวดเนี้ย
อืม
อยู่ในขวดนี้หมดเลย
อืม
อันนี้คือตัวที่สี่แล้วนะคะ
เออ โอ้โหอ่ะยังมีอีกเหรอโอ้โห
ตัวที่ห้ายังมีอีกหนึ่งตัวอันสุดท้ายคือเรื่องของวิตามินซีที่สกัดมาจาก acerola cherry
ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าคุณผู้ชมที่รักสุขภาพมาก ๆ เวลาไปทานอาหารเสริม จะรู้เลยว่าเวลาเขาใส่วิตามินซีเนี่ยนะคะ มักจะเป็นตัวของ acerola cherry
อ่า
จะไม่ใช่ส้ม จะไม่ใช่ฝรั่ง ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะ
เลิกแล้วพวกนั้นเด็กๆแล้ว
ไม่ใช่แล้วใช่ค่ะ
เลย
แต่ทำไมต้องเป็น acerola cherry เพราะว่าเชอร์รี่พันธุ์นี้นะคะ มีวิตามินซีสูงกว่าส้มนะคะ ถึง แปดสิบ เท่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามินซีจะบอกว่าหลาย
อืม
ๆ คนเข้าใจว่าช่วยแค่ปรับสีผิวให้ขาวกระจ่างใส แต่จะบอกว่ามันคือหัวใจสำคัญนะคะ
อืม
ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาใครที่ทานคอลลาเจน ใครทาคอลลาเจนเข้าไปไม่มีวิตามินซี
ครับ
มันไม่
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ค่ะต้องมีตัวซีใช่ถูก
เพราะไม่มีตัวนำพาไปไง
ค่ะโอ้โห
ต้องเป็นตัวกระตุ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยโดยรวมเนี่ยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวหมองคล้ำไม่สดใสเริ่มมีจุดด่างดำเริ่มมีฝ้ากระหรือว่าองค์ลงแล้วนะคะ หรือว่ามีริ้วรอย
อืม
หรือหน้าเริ่มไม่แน่นหย่อนหย่อนคล้อยๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
รบกวนให้ลองใช้ แล้วจะรู้สึกว่าหน้าเนี่ยผิวหน้าจะเหมือนเกิดใหม่กลับมาหน้าเด็กได้อีกครั้ง
เออ คนที่เป็นสิวก็ใช้ได้
เออ
งี้
ใช่
ใช่ค่ะ
วัยรุ่นก็ใช้ได้วัยผู้ใหญ่ก็ใช้ได้
เหมาะกับวัยรุ่น
เมื่อเมื่อกี้วัยรุ่น
เลย
ด้วย
เพิ่งใช้ไปเหมือนกันแต้มสิว
เออ วัยรุ่นโอ้พี่ต้นน่ะลองแล้วพี่ต้นแสบไหมคะ
บอกว่า
ไม่แสบไม่รู้สึกเลยเลย
อ๋อ
บอกว่าฆ่าสิวได้มีเชื้อฆ่าแบคทีเรียเอาไปแต้มสิว
แต้ม
แต้มเลย
ทันที
เลยแต้ม
เพราะเป็นสิว
เสมือนเสมือนยาฆ่าสิวซะอย่างนั้นคือตัวนี้นะคะจะแนะนำคุณผู้ชมว่าอย่างอันอันที่เป็นครีมเนี่ยมันจะชุ่มฉ่ำมากก็ให้ใช้
เลย เออ ค่ะ อือฮึ
เช้าเนี่ยนะคะใช้แต่ตัวเซรั่มก็พอเพราะเราแต่งหน้า
อืม
แต่ตอนกลางคืนคือใช้เซรั่มก่อนแล้วก็มาต่อด้วยครีมนะคะ
ค่ะ
ปกติแล้วเซตนี้ทั้งเซตคือ สอง ตัวนี้ แล้วมีแถมตัวโลชั่นน้ำนมหมักผิวขาวเนี่ยราคาอยู่ที่
ครับ
สามพันห้าร้อย บาทนะคะแต่วันนี้เนี่ยทั้ง
อืม
สี่ ขวดเนี่ยนะคะลดเหลือ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท
สี่ขวด
สี่ขวดซึ่งคำนวณแล้วเนี่ยจะตกอยู่ประมาณขวดละประมาณ ห้าหกร้อย
อืม
โอ้โห
ซึ่งซึ่งคุณผู้ชมลองดูเซรั่มเซรั่มตัวนี้เนี่ยมาไซส์บิ๊กเบิ้มมากใช้ได้ประมาณ
อืม
อืม
สอง เดือนหรือ
โห
อ๋
สอง เดือน up
อ๋อเห
อ
เพราะฉะนั้นมันคุ้มมากคือตัวนี้จะมาไซส์ใหญ่มากนะคะ
รอ
ตกเดือนละพันน่ะ
ใช่ค่ะแต่
เฉลี่ยแล้ว
ไม่
อันนี้เฉลี่ยแล้ว
ตกเดือนละพันเองอ่ะ
แต่ว่า
สี่ขวดนี้
เนี่ยแค่แค่ได้สองขวดนี้ก็คุ้มแล้วเพราะอันเนี้ยพี่ลูกศรเคยเอามาให้ลอง่ไงที่มันผัดเซลล์ผิวอะแบบไม่
ใช่ ใช จำได้ไหมตัวนี้แบบเด็ดขาดมาก
มันเป็นสครับที่ไม่หยาบอะที่มันไม่มีเม็ดสครับแต่มันแบบลอกผิวออกไปเลยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ลองสครับเล่นๆ
เหรอ
อันเนี้ยดีมากอันเนี้ยดีมากน้ำนมอันเนี้ยเลิศมาก
อีกทีนึงนะคะพี่ต้นลองไหมคะ สนุกสนุกตัวนี้สนุกมากเลย
เหรอฮะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกเป็นโลชั่นน้ำนมหมักผิวขาวทำมาจากน้ำนมกับวิตามินอ
อุ้ย แต่หอมนะ
ี ไม่มีอะไรเลยนะในนี้คือน้ำนม
หอมเลยอ่ะ
อืม
วิตามินอ ีนี้ช่วยให้ผิวชุ่มชื่น แต่ถามว่ามันหมักผิวขาวได้ยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะคะ
อืม
พอมันเซ็ตตัวแป๊บเดียวนะคะ มันจะมีนวัตกรรมอยู่ตัวหนึ่งค่ะที่เรียกว่า
อ๋อทาแล้วทิ้งเอาไว้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เป็นหมักหมักผิวไว้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะแล้ว
หมัก
แล้วแล้ว
อืม
ทิ้งไว้
หมักไว้นานแค่ไหนฮะ
เนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันแค่หนึ่งนาทีนี่ก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ
อ๋อ
เสร็จปั๊บมันจะมีโพลิเมอร์ตัวหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ
เนี่ย
ซึ่งเขามาใส่ไว้ในนี้แต่ตาเรามองไม่เห็นแต่
อืม
อืม
พอมันเซ็ตตัวแห้งปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมลูบได้เลย แล้วเดี๋ยวมันจะเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยหรือสิ่งสกปรกที่อยู่ตามเซลล์ที่หลุดออก
โอ้โห ขี้ใครทั้งนั้น
ใช
เนี่ยค่ะ
เลย
ขอ่งพี่ต้นเซ็ตตัวหรือยังเอ่ย
ก็นี่แหละถึงบอกว่า อันเนี้ยแค่ได้สองขวดนี้ไปก็คุ้มแล้วสำหรับ
ลูบออกได้เลย ใช่
สองพันสองร้อยห้าสิบ แล้วเนี่ยราคานี้คือได้หมดเลยทั้งเซรั่มตัวนี้ด้วยทั้งอันนี้ทั้งอันนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือทั้งหมด
โอ
สี่ ขวดแบบนี้แบบนี้เลยนะคะ
้ โอ้โห
คือเซตนี้เป็นเซตที่ต้องบอกว่าทำไมมันราคาถึงแบบว่าแทบไม่มีกำไรขนาดนี้ก็ไม่รู้
จริงด้วย
เนี่ยเริ่มออกแล้ว
คือเซรั่มอย่างเดียวก็น่าจะ สองพันห้าร้อย
ใช่ ใช่ โอ้โห ของพี่ต้นเยอะกว่า เอาเอากล้องดูที่พี่ต้นแล้วกันนะคะ
ขี้ใครล้วนๆเลย
โอ้
เนี่ยลองดูมันจะออกมาอย่างนี้แล้วออกมานุ่มนวลมาก
อ
อ่
คือมันไม่มีเม็ด
ืม
า
บีดไม่มีอะไรเลย มันเป็นเส้นใยโพลิเมอร์
ไม่เจ็บไม่แสบ
ใช
ใช่ค่ะที่ดึ
่
อืม
งออกมา เนี่ยค่ะ มันจะออกมาแบบนี้
วินี่ขนาด
แล้วนี่
เนี่
เราเพิ่งไป
ก็คือ
ยล่วงล่วง
ขัดผิวมา
ใช่ ตัวนี้ทำแล้วจะสนุกมากนะคะ
โอ
แต่อายเขานะ
้
เหมือนประจานตัวเองนิดๆเนาะ
เออ
เออมันจะออกมา
แต่ กล้องลองซูมมาที่มือพี่ต้นแล้วซูมที่มือสอนด้วยจะสังเกตเห็นว่าสองมือต่างกันเลย
ใช่
อันนี้เอาเอามือข้างนี้มาเทียบ
อ่ะ
อ่ะลองเห็นไหมคะ
อ่า
คือหนึ่งในเรื่องความ bright เขาถึงบอกว่าเป็นโลชั่นหมักน้ำนมผิวขาว สาม นาทีเห็นชัดอย่างนี้เลย
อืม
นี่ไม่ได้ retouch หรือเอฟเฟกอะไรเลยนะคะ ที่สำคัญคือนอกจากมัน bright มันขาวขึ้น ถ้ากล้องซูมมาชัดๆ เนี่ยพี่ต้นลองลองดูตัวเองนะเห็นไหมคะว่าตรงนี้ยังมีริ้วรอยเล็ก
เออแต่มือสองข้างสีต่างกันละ
ๆ เต็มเลย
อ่าอ่า
ฝั่งนี้ไม่มีละ
อ๋อ
อ่า
คือริ้วรอยที่ทำให้หน้าเราหยาบหยาบเล็กๆเล็กๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ที่แม้แต่โบท็อกเอาไม่อยู่
โอ้ยอย่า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 จับนานอายเขา
เพราะมันเล็กๆ เนี่ยหายหมดเลย
นะแล้วระหว่างที่คุณผู้ชมกำลังดูริ้วรอยที่มือ
เนียนหมดเลย
เขานึกว่ากีบอะ
พี่ต้น
เนี่ย
นี่ทีมงานบอกว่าพี่ลูกศรคะเหลือสิบสี่ส
เนี่ย
อ่ะยังไม่ทัน
าย
อ๋อเหรอคะ
ได้บอกเบอร์บอกอะไรเลยนะเนี่ย
สิบสี่สายแล้วนะคะสำหรับเซตพิเศษเซตนี้สี่
ค่ะ เนี่ย
เอาใครมือไวรีบโทรไปก่อนเลย
ชิ้นน่ะ อ๋อ
เนี่ยออก
ดูสิ
นะ
มาเป็น
ริ้วรอยเห็นไหมต้นเห็น
ศูนย์สองสอง
ปื้นๆเลย
ไหมคะเนี่ยตรงนี้ยังหยาบอยู่เลยเห็นไหมคะ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเก้า
ใช่ใช่
นี่เนียนเลย
กับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะศูนย์สองสองเก้าศูนย์ศูนย์
ดูสิ มันแบบ Amazing
คือมันบำรุง
เก้าเก้าเก้า
มากอ่ะ
ผิวด้วยเลยอ่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ใช่ คือจะบอกคุณผู้ชมว่าแค่สองตัวเนี้ยคุ้มแล้ว
อืม
เอาไปหมักหน้านะคะอาทิตย์หนึ่ง
โอ้แล้วหอมน่ากินเลยอ่ะ
ใช่ คือคือเวลาคุณผู้ชมจะไปงานก่อนไปงานอย่างเงี้ยเก๋
จริงอันนี้หอมเนาะ ค่ะ
เก๋หมักเอาไว้นะคะ แล้วเอาออกลูบลูบลูบออกแล้วล้างน้ำนะแล้วเอามือลูบผิวดูนะ
อ่าฮะ
ผิวจะเนียน ที่เขาบอกก้นเด็กนะเข้าใจแล้วผิวเนียน
แล้วแล้วภรรยาคนไหนที่สามีไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยทำกันบ้านนะ
แล้วค่อยแต่งหน้า
อ่าฮะ
หมักไอเนี้ยก่อนนอนเนี่ย
ใช่ มัน bright จริง
รับรองเลยคุณสามีนี่ทำกันบ้านไม่หยุดเลยนะขยันเลยนะ
ๆมัน bright มาก
ขอสั่งขอสั่ง
โอ้ยตาย เห็น
ไม่เพราะมัน
ซื้อเลย
ภาพเห็นภาพ
หอมน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวสั่งซื้อไป
อืม
กลิ่นมันก็ดีนะคะ
ทารอรับวาเลนไทน์เลยทารอรับวาเลนไทน์เลยตรุษ
กลิ่นน่าเจี๊ยะ
อืม
จงตรุษจีน
มากเลย
รับรองว่าคุณผู้ชมซื้อเซตนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะราคามันคุ้มค่ามากๆ คือราคาปกติ
ค่ะ
สี่ ขวดนี้เนี่ยนะคะ เบ็ดเสร็จรวมแล้วอยู่ที่ สามพันห้าร้อย
อืม
แต่วันนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัวเป็นรายการที่ สอง เองนะคะที่มา
อ๋อเหรอคะ
ก็จะลดให้เหลืออยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท
อ่ะ
โทรที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า นะคะ
ด่วนเลยนะครับรีบโทรไปเลยศูนย์
ค่ะ
สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 นะสี่ชิ้นในราคาเพียง
นะโอ้ราคาพิเศษ สองพันสองร้อยห้าสิบบาท
เออ หอมจริงๆด้วย ไม่เคยเอามาดม
หอมนะเออ
อันนี้เป็นราคาเปิดตัวนะคะเป็นราคาเปิดตัวเพราะว่านี่เป็นรายการที่สองแต่ไม่แน่นะเดี๋ยวเปิดตัวไปมากๆแล้วออเดอร์เข้ามาเยอะๆเดี๋ยวเขาจะปรับราคา
อ่า
ใช่
เขาบอกเหลือเก้า
เอาเหลืออีกเก้า
แน่นอน
สาย
เอาเหลือเก้า
สายเองอ่ะ
เหลือเก้าสายก็ให้แค่เก้าสายเนาะไปละไปเลี้ยงลูกต่อใช่ไหมอ๋ออ๋อ
สาย ว้า มันจะไม่เอา จะไม่อยู่แบบแล้วแบบเพิ่มส่งเพิ่มสายอะไรเลยแค่นี้ก็แค่นี้โอ้
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ละไปละ ไม่ไม่เพิ่มละกลับแล้วค่ะนี่มีกระเป๋าให้อีกหนึ่งใบลืมไป
ย
อ๋อมอบกระเป๋าให้ด้วย
ลูกเยอะเห็นใจพี่นิดนึงนั่งตาดำๆอยู่หน้าจอเนี่ยโทรไปบังคับลูกให้ดูทีวีทุกคนเลยนะคะ
โอ๊ย แค่นี้ แค่นี้นะเออ
เดี๋ยวกลับไปว่า แม่พูดดีไหมแม่สวยไหมแม่โอเคไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อ
มีทีมงานให้กำลังใจเยอะ
นะ
อันนี้แถมกระเป๋า
รออยู่บ้าน
กองเชียร์กองเชียร์
นี้ด้วยเหรอน่ารักเนาะก็คือสี่อันอยู่ใน
ใช่ อันนี้แถมให้ด้วย
ก็เอาไว้พกเป็นเซตเลย
นี้หมดเลย ใช
ใช่ค่ะ
นะคร
่
ใช่ค่ะคืออยากให้คุณผู้ชมมองว่าเวลามันล่วงเลยไปทุกปีทุกปี
ับ
อืม
เนี่ยนะคะ ธรรมชาติเนี่ยมันทำร้ายเราแน่นอน มลภาวะอายุที่มากขึ้น แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันมีวิธีในการฟื้นฟูผิวหน้าได้จริงๆ อยากให้มองเป็นเรื่องสนุกสนุก
อืม
คือถ้าเราเจอผลิตภัณฑ์ดีๆ แล้วเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าได้ผลเนี่ย
อืม
อืม
เราจะรู้สึกว่าการดูแลผิวเป็นเรื่องไม่ยาก แล้วจะมีกำลังใจในการที่จะลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ
ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
มากเลยคร
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ับพี่ลูกศรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ะเอาเก้าสายสุดท้ายนะคะ รีบโทรเลยที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 แล้วก็ หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะสองพันสองร้อยห้าสิบ
ครับ
บาทคุ้มจนไม่รู้จะบอกว่ายังไงแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งครับในช่วงหน้ายังมีอะไรให้ติดตามกันอีกเยอะเลยครับ
ค่ะ
ที่นี่เมืองไทย
จะมหาเถโรส